เฮ้ย
เฮ้ย มึง
<laughs> ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มึงเสียงแบบนี้เลยเหรอ
มึงนี่คือครั้งแรกนะเนี่ย
ทุกคนครับตอนนี้ฟ้าอันอยู่ที่คาเฟ่เสือ
ที่
เออเดี๋ยววันนี้ฟ้าอันจะพาทุกคนไปดูเสือกันนะครับทุกคนว่าที่นี่เขาจะมีเสือจริงหรือเปล่าเห็นเขาแชร์กันนะทุกคนตอนฟ้าอันมาฝนตกเสียได้ปกติเราจะสามารถนั่งชงนั่งชิลอะไรได้ใช่ไหมแต่นี่คือแบบฝนตก แต่ก็รอสักพักก็แหละจนตอนนี้ฝนซาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปไป ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก แต่กว่าจะขึ้นมาได้นั้นโอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย ไม่น่าจะผ่านจะไม่น่าจะผ่าน
ไม่น่าผ่านใช่ไหม
ไม่น่าผ่าน
เราลองดูนะ เพราะว่าไหนๆแต่ว่ามันก็มาแล้ว ผ่านไหม เย่
โอ้เดบดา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 กู
อ๋อ ทุกคนดูดิ ทางมาแบบค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์สมบัติเลยอะทุกคนแล้วเรามาตอนฝนตกด้วยเนาะ
ใช่
คนตรงนั้นน่าจะแบบว่าเป็นที่เสือแต่เห็นปะ แต่บรรยากาศก็จะแบบ เออ
เอามาดิ
ให้ไอ้นัทนี่คือทางนะกว่าจะดูได้พวกเธอต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ด้วย เพราะนี่คือทุ่มเทมากใช่
อ๋อ อ๋อไปกินตาแต่
แบร์ข้างหน้าก็ แบร์รู้จักเหมือนกันเหรอ เคยดูเหรอนี่เรามากันสามคนนะตอนกลับจะครบสามคนไหม
ครบแหละแต่ว่าขาไม่ครบ
<laughs> ก็คือแขนหายหัวหาย นี่ไปเลย
เป็น
นี่คือทางนะฮะทุกคนในนี้หรอ
เย็น
เฮ้ย
เฮ้ย มึง
<laughs> ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มึงเสียงแบบนี้เลยเหรอ
มึงนี่คือครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกอีกแล้วเขาบอก
<laughs> ครั้งแรกจริงๆเบอร์อันนี้
บอกครั้งแรกเบอร์คนเราก็ต้องไม่มีใครเริ่มครั้งที่สองเลยปะ
เออใคร เออ เออ
นั่น
ไหนวะ
นั่นสวยมากอ่ะ
ลายสวยมาก
เฮ้ยยาว
<laughs> ยาว
Aku takut. Aku mi satu. You nak fikir aku nak lari dulu aku nak kamu.
ก็คือถ้าถ้าหลุดออกมานี่คือมึงหนีก่อนนะ
ถ้าถ้าว่าหลุดนี่กูหนีก่อนนะ แล้วก็พอกูปลอดภัยแล้วก็กูก็แบบค่อยบอกคนให้มาเอามึงแบบ
เออ ค่อยมาหามึง
ต่อให้มึงเหลือครึ่งนึงก็ไม่เป็นไรนะ กูขอโทษชีวิตกูสำคัญกว่าอีก
กี่ปีแล้วนี่เบมีตรงนี้
สิบสามสิบสาม
เสือที่นี่มันปรับเปลี่ยน
หมายถึง
อ๋อ
บางทีก็ส่งไปสวนสัตว์ขาย
อ๋
อ๋อ
บ้างซื้อมาบ้างงี้
อ
อ๋อโอ้ยถ้าซื้อตัวหนึ่งนี่เท่าไหร่อะแบบประมาณ
ซื้อตัวเมียประมาณล้านกว่า
โอ้
โอ้
ถ้าตัวผู้สามล้านนะ
มึงน่ารักแกดูหน้าโยแต่น่ารักมาก
ถ้าตัวผู้สามล้าน ตัวผู้สามล้านตัวเมียล้านหนึ่ง
ไอ้น่ารักมึง
ก็คืออิ่มได้เป็นเดือนนะหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยมันบอกว่าอาหารรายเดือนกูมาแล้ว
ทุกคนเห็นไหมน้อง น้องไอ้เต้านี่ไงมาแล้วอีกตัวหนึ่ง อุ้ยคาเฟ่เสือ
น้องยิตานี่ไปดูมึงอ่ะ
ดูดิทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะเขาจะมีแพลนว่าให้เราขึ้นไปบนนี้ไปดูเสือจากด้านบนนะฮะทุกคนทุกคน กดไลค์กดแชร์ <laughs> จริงจริงเป็นไปได้อย่ามาช่วงช่วงฝนตกแนะนำแต่ว่าช่วงนี้มันก็ฝนตกอะเนาะถ้าอยาก
ให้ไปแบบ
มาก็คุ้มอืม
ช่วงที่แบบไม่ใช่ช่วงฝน
ใช่ก็เขาก็น่าจะเปิดอีกแบบอีกนานอะนะฮะทุกคนนอกจากที่เราจะดูเสือแล้วอ่ะทุกคนเขาก็ยังมีแบบว่าเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นปีน ปีนแคมปิ้งคาเฟ่นะครับชื่อว่าปีนใครสนใจอยากจะมาดูอ่ะก็มาติดต่อที่ร้านนี้นะฮะทุกคนใช่นี่อาหารที่เราสั่งมาวันนี้ นี่เลยปลาลอกเกอโปะแล้วก็ไก่อะไรนะนี่ไก่ป๊อปเออป๊อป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 อ๋อไม่ใช่เกลือ อร่อยนะฮะนี่ก็เป็นน้ำ มาได้ทุกคนหาใน Google ก็ได้ว่าปีนเมาส์แคมปิ้งนะฮะทุกคน ปีนเมาส์แคมปิ้ง มาได้ นะ หล่อทุกคนเลยคนทำจะมีเอ่อพวกขนมปังเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน
คือเปิดทุกวัน
ตอนนี้เปิดทุกวัน
เดือนหน้าอาจจะมีวันหยุด
อ๋อเดือนหน้าอาจจะมีวันหยุดอ๋อแรกๆก็เปิดทุกวันก่อนแล้วก็มีวันหยุดแล้ว
คือเราพยายามดูพฤติกรรมลูกค้า
อ๋อ
อาทิตย์นี้อาจจะไม่หยุด
อ๋อโอเคแบกเก่งจังเลยอ่ะ สรุปก็คือเรายังอยู่กันครบสามคน ไม่แขนขาใครหายหรือเปล่าดูดิ
ของมึงจริงคนแรกเลย
<laughs> นี่เลยทุกคน คนใครอยากมาก็มาได้นะ แต่บอกเลยว่าทางขึ้นคือโหดนิดนึง ใช่ไหมแม่ โหดมากเลยคน ทางทางทางเข้าก็จะแบบนิดนึงแต่คุ้มนะเข้าไปแล้วก็คือคุ้มเลย นะฮะทุกคนนี่ อันนี้เป็นชื่อร้านนะจ๊ะปินเมาส์ ร้านเขาอินดี้จริงๆแหละเนาะมีความเป็นแบบ artist อินดี้นิดนึงนะฮะ